สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มารีวิวกันในช่วงบ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับ ก็ เป็นรถ Yamaha Spark 135 รุ่น คาบูคลัชออโต้นะครับคันนี้ เป็นรถของคุณอัมพลรัตน์นะครับ อยู่กรุงเทพครับ คันนี้มีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับเฟืองเกียร์ครับ ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วครับ คือคันนี้เป็นรถที่เราสเตอร์รูดมานะครับแต่ว่า เจ้าของก็ไปให้ ร้านเขาทำนะครับแต่ก็อัดเฟืองเกียร์นี้มาไม่ดีนะครับ นี่ครับให้ดูครับ การอัดเฟืองเกียร์ไม่ตรงตำแหน่งก็ทำให้เวลาถอยเกียร์กลับจากเกียร์ 4 มาเกียร์ 3 นะครับ ถอยเกียร์กลับมาเป็นเกียร์ 3 เนี่ยมันจะว่าวนะครับ ฟรีตัวบ้างอะไรบ้างแล้วก็คลัตช์แรงเหวี่ยงก็ ทำไม่ถูกต้อง คลัตช์ตายนะครับเข้าเกียร์แล้วโดดเลยจะไปอย่างเดียวครับ ก็ตอนนี้ก็แก้ไขอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เปลี่ยน บูช นะครับ บูชคลัตช์ one way จะให้ดูนะครับนี่ครับ แตกหมดเลยครับบูชคลัตช์ one way ครับเป็นสองซีกแตกหมดนะครับแล้วก็ ใบพัดนะครับดู เนี่ยเวลาเขี่ยได้เนี่ย มันหมุนฟรีครับความร้อนเกิดครับ น้ำแห้งเลยครับ ไส้กรองก็เก่าแล้วนะครับเปลี่ยนลูกปืนก็เปลี่ยนใหม่หมดครับใบพัดลูกปืนเกี่ยวกับปั๊มน้ำก็เปลี่ยนให้ครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ test พร้อมทั้ง modify คลัตช์ให้ในวิดีโอเบื้องต้นนะครับที่ดูไปผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ เสร็จพร้อมประกอบ พร้อมใช้ไป test ลองวิ่งแล้วครับเปลี่ยนเกียร์ไปกลับใช้ได้ดีครับ ก็ อยู่เกียร์ 3 เกียร์ 4 ถ้ากดคลัตช์แช่ก็สามารถจะทำให้รถฟรีได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบนั้นแหละครับเข้าเกียร์กึกถ้าเราไม่เร่งนะครับเข้าเกียร์ 1เราไม่เร่งรถก็ไม่ไปครับก็คือเป็น standard ครับของการใช้คลัตช์ออโต้ครับ ก็จบครับ คันนี้เป็นรถ 135 นะครับยังไม่ได้อัปเดตยังไม่ได้อัปเกรดเป็น R15 หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เครื่องยังดีครับยังเงียบอยู่เลยครับแต่ว่าท่อไอเสียทำแล้วนะครับ เดินคอท่อทำปลายมานิดหน่อยนะครับเป็นรถขบูไม่เป็นไรครับขบูเดิมอยู่เลยครับเป็นขบูเดิมครับ นี่ครับ มีเสียงนิดหน่อยครับก็แล้วแต่ความชอบกันก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้เสร็จรอเจ้าของมารับนะครับคุณอำพลรัตน์นะครับ จะมารับ ก็เดี๋ยวก็คงจะมานะครับ พอนัดเวลากันแล้ว ประมาณบ่าย 3 โมงอีก15 นาทีก็คงจะมาแล้วล่ะครับ ครับก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับคันนี้นะครับซึ่งทำคลัตช์ modify ใหม่นะครับ modify คลัตช์เบื้องต้นนั่นแหละครับที่เห็น นะครับทำให้คลัตช์มันจะใช้งานได้ดี ถ้าคลัตช์แห้งแผ่นจะไหม้ครับอันนี้ modify แล้วก็โอเคครับพร้อมใช้นะครับ ก็ต่อไปก็สามารถใช้ได้ดีครับ ก็คงต้องจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark 135 คาบูคลัชออโต้คันนี้เพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสรวงศ์สว่างทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็ หวังว่าจะได้มีความรู้แจกจ่ายกันไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งใหม่ทั้งเก่าว่ากันไปนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีเงินใช้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับช่างสรวงศ์สว่าง